อย่างบางคนเนี่ยผู้วายชนที่ได้ล่วงลับดับสูญไปแล้วเนี่ยตาเนื้อเรามองไม่เห็นว่าไอ้มิติที่ซ้อนทับกันอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ในอานุภาพของเขาเนี่ย เขาจะติดต่อสื่อสารกับเราอย่างไรได้บ้าง นะครับบางทีเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเดือนเจ็ดนะครับเดือนเจ็ดจีนเนี่ย นะหรือเดือนเก้าเดือนสิบของไทยเนี่ย คนทักมาหลายอย่างเลยอาจารย์หนูฝันไม่ดี เห็นผีเห็นสางกันบ่อยมากตามท้องถนนตาม เอ่อเขาเรียกว่าช่วงกลางค่ำกลางคืนอันนั้นเนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้ว่าเขาไม่ได้มาหลอกหลอนเรานะ นะครับแต่มันคือกิจกรรมของเขาอยู่แล้วในภพภูมินั้นๆนะ เราต่างหากที่เราไปเห็นเขาเอง นะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาไม่ได้มาขอส่วนบุญด้วยซ้ำ นะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเหมือนเดินข้ามถนนไปอ้าวเราเห็นอีกแล้ว อยู่ตรงนั้นเราเห็นอีกแล้วนั่นคือตาเราไปเห็นของเขาเอง นะเครื่องรับกับเครื่องส่งมันจูนพอกัน นะมันเสมอกันมันเห็นเหมือนกันเท่านั้นเองเขาบางทีเขาไม่ได้มาลบมากวนอะไรเรา นะครับ